บ่จักว่าหมอลำใจเกินร้อยสิมาตรฐานในใจของพี่ของน้องบอ
อีแม่เรายังมาให้
นะครับเมื่อนี้ก็มาฝากชีวิตไว้กับพี่กับน้องคือเก่า
อีแม่เราเอายังมาให้
โอ้ยอีแม่บรรพ้นคาได้ดักแด่มาฝากขอบคุณครับ ครับ ครับครับ นี่เห็นบออันนี้คือความหักความผูกพันครับพี่น้องบรรพ้นคามากับดักแด่ ข่อยสิบายเข่าเหมือนจักหน่อยนี่ละ
ใส่ อันนั้นดักแด้มากับความหักบอก
แมน
แต่ว่าช่อดอกกุหลาบนี่มาพร้อมกับความรัก
เอาจังไหนจังวางสั่นแจ็คกี้
อ่านเมืองในช่อดอกกุหลาบแฟนคลับบ้านใดครับ
อ๋อเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ
อ่านเบิ่งดูอ่านเบิ่งดู
หนูรู้นะ
โอ้ย
ว่าพี่เหนื่อย
โอ้
พี่เก่งมากๆและไม่ว่าจะเป็นยังไง
นั่น
จะคอย support คืออย่างไร
โอ้ย support เป็นกำลังใจทางหลัง
ว่า จะคอย support และอยู่ข้างๆเสมอนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะคุณลุง
เอาคือว่ามีซื้อ
ผู้ใดส่งมาให้
เอาเพิ่นบ่เขียนชื่อเพิ่นติ
เพิ่นบ่ได้เขียนซื้อเพิ่นเอาแต่รูปมา
ใส่เราลูกคนอยู่ใส่
ใช่ล่ะ
รูปอยู่ใส่เอามาเบิ่งกันน่ะ
ออกมาเบิ่ง
เพิ่น
ใส่ล่ะ
ผู้ใดสันเนบอันบอยศิริชัยไปเอาหลานไว้ใส่คือมีผู้ทรงดอกก็ไม่คุณลุง
เออ
เอาถือเอากันน่ะพูดอ่ะ
แป๊บถาแป๊บ
เอา
โอ้ยขึ้นน่ารักเถอะว่า
ถาข้าวหนึ่งถาข้าวหนึ่ง
เอารูปมาเบิ่งกันน่ะสู
ใส่รูปผู้ใดอ่ะ
ใส่กันน่ะ เอาแต่รูปไม่เบิ่ง
โอ้ย เอา
มันปีนมันปีน
ฮะ
มันปีนทางแม่สู
เอาหัวลงข่อยกระหักลังออกท่าน เอา
หันมาทางพี่
ตีขึ้นมากันนะหมด
โอ้ขอบคุณมากๆนะคริ
เป ดั
บ
ผู้ใดนี่
ผู้ใดก่อน
ผู้ใด
นางเอกหมอลำ
ผู้ใด
ผู้ใด
น้องแอนน้องแอน
น้องแอนเป็นใคร
ซอซอ
ซอติบอด อุ้ยกันเสียวมาไงปะนี่ก็ว่าไปติดไปทั้งคานไฟบุญ
ข่อยว่าอยู่มือนี้ข่อยรู้สึกว่าผิดปกติซะเนี่ย
เป็นหาวพิษปกติบ่
บ่แม่นข่อยเป็นรู้สึกมีความลังกังวลจังไดก็บ่ฮู้คือจังสิมีหยังจักอย่าง
โอ้ย อันนี้แค่เอารูปมาซื้อๆได้นี่ยังซ้ำนี่
ฮะ อย่าว่าคนมาเถอะ
ซัวโตจริงมาที่ทำไหน
นะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะฮะขอบคุณทีมงานผู้จัดการใหญ่ด้วยนะครับเมื่อนี้ครับการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยนี่ช่วงฟ้าวิกฤตโควิดเมื่อคืนนี่ไปเล่นยูสุรินทร์เขาเจ้าไล่ลงตั้งแต่ตีหนึ่งครับขวดสมเวทีเกือบเป็นบ่ได้มาหาพี่น้องเจ้าจังหวัดศรีสะเกษเมื่อนี้พี่น้องสุรินทร์ก็ตามมาให้กำลังใจหลายนะครับพี่น้องจากหลายๆสถานที่เมื่อนี้ตุ่มหุ่มเอากันและก็ขอให้พี่น้องได้ฟังลำอย่างปลอดภัยนะพี่น้องอยู่ทั้งนอกก็ยังมาอีกหลายนะครับการแสดงผิดพลาดขออภัยแดนเซอร์อาจจะบางตานิดหน่อยนะฮะแต่กับทุกคณะก็สิคือกันล่ะพี่น้องเพราะว่าคันผู้ใดว่าท่านได้ฉีดวัคซีนครบ3
ค่ะ เนี่ย
เข็มนี่ก็ สิบท่านเองให้มานะครับวันนี้นะครับเจ้าภาพจากท่าตูมมาเซ็นสัญญาครับวันที่7พฤษภาคมนะครับบุญบังไฟที่จะฮอดแล้วก็วัดปราสาทเมืองจันทร์นะครับวันที่15เมษายน2567ครับพี่น้อง ปี67หันใจเงี้ยวๆทากัน <laughs> อีก 2-3 ปีข้างหน้านะครับแล้วก็นะครับหลวงปู่วัดผาสุการามครับวันที่3กุมภาพันธ์2566นะฮะปีหน้ารับงานไปแล้วแล้วก็พี่น้องบันอีลัมมือนี้มาบอทั้งไฟอีลัมนะครับทั้งสมปอยมาบอครับวันที่14เมษายนนะครับสงกรานต์นะครับ มาทำการแสดงบันอีลัมเด้อบันอีลัมอุทุมพรพิสัยเฮ้านะครับ บันนี้ครับครับผมครับ บันนี้เฮ้าสิแพงเงินเนาะ
ครับ
นะครับตามธรรมเนียมประเพณีได้มานะครับมาทำการแสดงอยู่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์สถานที่อันสำคัญซึ่งเอิ่นว่าเป็นจุดแก่งเกิดให้กับบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยก็ได้
ครับ ครับ